สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Sanpech Channel นะครับ วันนี้ผมเติ้ลสันเพชรนะครับ จะมารีวิวทริปเที่ยวลาวด้วยตนเองนะครับ โดยทริปนี้นะครับผมจะเดินทางไปที่เวียงจันทน์วังเวียง แล้วก็หลวงพระบางนะครับ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับ ที่กำลังจะศึกษาแนวทางในการเดินทางไปเที่ยวลาวด้วยตนเองนะครับ สามารถใช้คลิปนี้เป็นแนวทางได้เลยนะครับ ไปชมเลยครับ
ครับตอนนี้เราก็มาถึง ด่านพรมแดนหนองคายแล้วนะครับ ก็กำลังจะเข้าไป เพื่อติดต่อข้ามแดนนะครับผม
ครับในการติดต่อขอข้ามแดนนะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมนะครับก็คือพาสปอร์ตนะครับในการติดต่อขอข้ามแดนนะครับผมแล้วก็ข้อควรรู้ในการติดต่อข้ามแดนนะครับ กับตำรวจตมก็คือว่า ก็ห้ามใช้กล้องถ่ายรูปนะครับไม่สามารถถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอได้นะครับ ในระหว่างการติดต่อขอข้ามแดนนะครับผม
ครับแล้วก็มาถึง ด่านตมของลาวแล้วนะครับ
สิ่งที่ต้องเตรียมก็คือปากกานะครับสำหรับเขียนใบแจ้งเข้าเมืองนะครับ
นะครับ มื้อนี้เฮาก็ วันที่สิบแปดตุลานะครับเนาะก็ข้ามมาสปป.ลาวแล้วนะครับวันที่นี้เฮาก็แลกเงินนะครับ แลกเงิน บาทเป็นเงินกีบนะครับ อันนี้ แลกเงินอยู่ที่ สามพัน บาทนะครับอยู่เรทเรทเงินก็คือหนึ่งบาทต่อสี่ร้อยเก้าสิบสองกีบนะครับ ได้เงินมาทั้งหมดหนึ่งล้าน สี่แสนเจ็ดหมื่นหกพันกีบนะครับแต่สิมีแบ่งหยังแหน่ มีมีแบ่งหาหาหมื่นกีบ มีแบ่งหมื่นกีบนะครับสิบพัน แล้วก็มีแบ่ง ห้าพันกีบนะครับ หนึ่งพันกีบนะอ่านะครับเงินเงินล้านนะครับมันนี่ใส่ แลกเงินล้านมาใส่แล้วนะครับ ทำไงถ้าเป็นเงินไทยนี่ รวย ครับตอนนี้ก็ขึ้นรถบัสนะครับรอรถออกกัน
ครับเราก็ขึ้นรถบัสอยู่ด่านพรมแดนลาวนะครับ แล้วก็ไปลงรถบัสอยู่ที่ตลาดเช้าของเวียงจันทน์นะครับ ในราคา หนึ่งหมื่นสองพัน กีบต่อคนนะครับผม
ครับตอนนี้เราก็มาฮอดเวียงจันทน์แล้วนะครับ กำลังย่างไปเที่ยวประตูชัยครับผม ง่ายปุ้ย นี่ก็สายลากครับ ตอนนี้กำลังย่างลัดเลาะครับ อันนี้เป็นกระทรวง ป้องกันประเทศครับ ของประเทศลาวนะครับสปป.ลาว ย่างเลาะก่อน พอหันเราก็ได้เปลี่ยนซิมกันแล้วนะครับ
ครับเป็นซิมของทีพัทนะครับ ราคาหนึ่งร้อยบาทได้เน็ตสิบจิกนะครับ
เปลี่ยนซิมกันแล้ว
อยู่ได้หกมื้อครับ
ครับเดี๋ยวไปฮอดประตูชัยเดี๋ยวก็สิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงครับผม หลังจากย่างลัดเลาะมาครับเราก็ฮอดประตูชัยแล้วนะครับ นี่ เว้ยน้ำ เป็นยังไง
ฮอดประตูไชแล้ว
ก็ ย่างข้ามไปประตูชัย นี่นะครับ ประตูชัยครับ มันถ่าถ่ายรูปอยู่ประตูชัยนะครับ อืม คนหลายครับ บ่มีไผครับมีแต่คนไทยนำกันครับ
เอานอนกันแล้วหลวงพ่อจับ
ปุ้ยพร้อมยังถ่ายรูปยัง ครับเราก็ได้มุมถ่ายรูปไปแล้วนะครับ แบบโล่งๆนะครับ คนไม่เยอะ ชมน้ำพุไปนะ ตอนนี้เราก็นั่งสกายแล็บนะครับสกายแล็บออกจากประตูชัย นี่ครับบรรยากาศประตูชัย ค่ารถสกายแล็บนะครับจากประตูชัยไปบขสสายเหนือไปวังเวียงก็อยู่ที่ สองแสนกีบนะครับ เป็นแบบเหมาครับ มากันสี่คน นะครับ ฮอดแล้วครับบขส ทำไมทำไมถึงจะซื้อกระเป๋าแบ็คแพ็ค
สงสารคนแบกเอ้ยสงสารคนลากกระเป๋า
ครับพอเฮาฮอดบขสสายเหนือนะครับเฮาก็ซื้อตั๋วรถตู้นะครับจากเวียงจันทน์ไปวังเวียงนะครับซึ่งรถตู้นี่ก็สิพาเฮาผ่านไป ถนนสายใหม่ก็คือไปทางด่วนนะครับฮอดวังเวียงนะครับผมก็สิ ลดระยะเวลาในการเดินทางได้หลายครับก็ประมาณชั่วโมงครึ่งครับก็สามารถเดินทางจากเวียงจันทน์ฮอดวังเวียงครับ
ฮอดวังเวียงแล้วเด้อครับกะตอนนี้นั่งตุ๊กๆเข้าไปในโรงแรม เช่าในราคาเหมานะครับ ราคาเหมาไปโรงแรมหกหมื่นกีบนะครับ หิวข้าวยัง เดี๋ยวไปโรงแรมก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยอ่าหาเอาของไปไว้แล้วก็หาแนวอยู่แนวกินครับ เดี๋ยวมากินอเมซอน ครับก็มาถึงโรงแรมที่พักแล้วนะครับ โรงแรม The Academy Training Hotel and Restaurant นะครับ ครับผมก็ได้จองไว้แล้ว
ครับซึ่งค่าที่พักอยู่โรงแรมนี่ก็อยู่ที่ สามร้อยสี่สิบ ถึง สี่ร้อย บาทนะครับ ถ้าจองล่วงหน้าก็สิได้ในราคาถูกก็คือพวกผมจองได้ในราคา สามร้อยสี่สิบ บาทนะครับ รวมอาหารเช้านะครับผม ก็ที่พักก็เป็นเหมือนโรงเรียนฝึกหัดนะครับผมในการโรงแรมเขานะครับ
ห้องหมายเลข หนึ่งศูนย์ห้า
ออกไปแล้วค่ะ
มันออกไปแล้วนะครับ แต่เราจะซื้อ ศูนย์ห้าก็ออกแล้วหนึ่งห้าก็ออกแล้ว
ห้องน่าอยู่มาก
อืมครับ ชมบรรยากาศภายในห้องนะครับ อืม อ่ะ เป็นยังไง ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ อืม ชักโครกอ่างล้างหน้าแยกส่วนแล้วก็แยกกับตัว แยกกับหม้องอาบน้ำด้วยครับเด้อ นี่มี rain shower นะครับ แยกกันแยกกัน
เลิศเลิศเลิศ
โจกกันใหญ่นะครับ เวนเวนใหญ่อืมถือใจกว่าห้องเมื่อคืนครับอ่ามีน้ำให้สองขวด มีกาต้มน้ำนะครับเนาะแล้วก็มีกาแฟ อ่า มีชาลิปตัน อ่า มีทีวี มี อ่า Wi-Fi มีรหัส Wi-Fi นะครับ โอ้ แต่ว่าบรรยากาศห้องนี้ครับ เปิดออกไปนี่ พอเลย หมอแปลง <laughs> แต่ก็แนมเห็นวิวเขาอยู่ครับ นะครับ มีระเบียงเนาะระเบียงก็กว้างเลยเดี๋ยวนะระเบียงนะครับ นี่นะครับโอ้ระเบียงกว้างเลยครับ เนี่ยราวตากผ้าครับ บรรยากาศวังเวียงครับ โอ้ นี่สวยครับ ครับ ตอนนี้เราก็ย่างออกจากโรงแรมมาแล้วนะครับเนาะก็สิพาไปหาเช่ารถครับ หาเช่ามอเตอร์ไซค์ขี่ก่อน เพราะว่าเราสิต้องขี่ไปหากินข้าวหาเลาะหาเที่ยวนะครับเนาะก็ถ้าเบิ่งราคาครับว่าเพิ่นสิให้เช่าในราคาจักบาทก็สิเช่าประมาณสองมื้อครับ เอ้ยสามมื้อสองสามมื้อประมาณนี้แหละ <laughs> เดี๋ยวถ้าเบิ่งครับ นี่เด้แม่นบ่ให้เช่า Take motorbike for rent เราจะขับเวฟหรือเราจะขับ
ถามนะครับว่าคิดจั่งใดครับรถ
เป็นเป็นเป็นชั่วโมงบ่
เป็นวัน
เป็นวัน อ๋อ
ครับก็สรุปว่าเช่ารถได้ราคา สามร้อย บาทต่อ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมก็เป็นมอเตอร์ไซค์เวฟครับ
ครับเฮาก็สิมาจองตั๋วรถไฟนะครับ จากวังเวียงไปหลวงพระบางนะครับ รถไฟความเร็วสูงเนาะบ้านเฮาบ่มีนะครับอ้าว
เอา
มันให้ลงมานู่นไปไม่ได้
เหรอ
<coughs> สับสนนิดนึงนะครับ ไอ้สถานีรถไฟครับเพิ่นว่าสถานีรถไฟ ลาวจีนสะเอ่ออะไรนะ วังเวียง เออ นี่ครับ อลังการอยู่ดิ ตอนนี้มาฮอดสถานีรถไฟนะครับ สถานีรถไฟ ลาวจีนเพิ่นว่า อ่า สถานีวังเวียงนะครับ มาจองตั๋วรถไฟจากวังเวียงไปหลวงพระบางนะครับมื้อนี้ก็วันที่สิบแปดตุลานะครับเนาะกับบ้านเฮาครับประเทศไทยยังบ่ทันมีรถไฟความเร็วสูงครับ มานั่งของของลาวก่อนนะครับเนาะ มานั่งของลาวก่อนว่าเป็นจั่งใดรถไฟความเร็วสูงนะครับ สถานีรถไฟก็ยิ่งใหญ่ครับ ไปจองตั๋วก่อนไปนี่นะครับ มามองขายปีนะครับ มาซื้อตั๋วรถไฟนะครับ ตั๋วรถไฟจากวังเวียงไปหลวงพระบางนะครับ เวลาเปิดขายตั๋วเพิ่นขายเป็นรอบนะครับ แล้วก็ซื้อตั๋วล่วงหน้าได้บ่เกินสองมื้อนะครับผมในก่อนวันเดินทางนะครับ กลับมาเบิ่งครับราคาตั๋ว ว่าสิ สินั่งชั้นใดนะชั้นสองเนาะ
ชั้นสามบ่
สองรถไฟชั้นสองนะครับชั้นสองรถไฟ ชั้นสองสิราคาจักบาทนะครับต่อคน จาก วังเวียงไปหลวงพระบาง
แสนสอง ถ้าจำไม่ผิดนะแสนสอง
ตื่นมาต่อวันที่ซาววังเวียง หลวงพระบางได้ออกเก้าโมงสามสี่เจ้า เป็นรถไฟธรรมดาสองหนึ่งสองเจ็ดห้าสอง
ครับก็สรุปว่าเราจองตั๋วรถไฟจาก วังเวียงไปหลวงพระบาง เป็นรถไฟธรรมดานะครับ เพราะว่ารถไฟความเร็วสูงเต็มนะครับ ซึ่งราคาตั๋วรถไฟธรรมดาก็อยู่ที่ราคา แปดหมื่นหกพัน กีบต่อคนนะครับ จากวังเวียงไปหลวงพระบางครับผม
ครับตอนนี้เราก็มาอยู่ สะพานข้ามแม่น้ำซองนะครับ ในอ่าตัววังเวียงนะครับเนาะ แล้วสิให้เบิ่งบรรยากาศครับว่าเป็นจั่งใด นี่ครับเป็นคล้ายๆสะพานแขวนนะครับเนาะ ข้ามแม่น้ำซอง บรรยากาศครับเบิ่งบรรยากาศครับพี่น้อง บรรยากาศพระอาทิตย์กำลังจะตกดิน ใช่เบิ่ง บูติกรีสอร์ท นะครับพี่น้อง แม่น้ำซองครับ นั่นที่เขาบอกว่าสิพาไปกินข้าว ริมแม่น้ำนะในแพแบบนั้นนะ แต่ว่ายามแลงคือสิบ่เปิด ปุ้มระวังรถนะพวก นี่ทางขับเรือครับ นี่ครับบรรยากาศริมแม่น้ำซองครับ อันนี้เบิ้งพาเบิ้งบอลลูนก่อนนะครับเด้อ บอลลูนครับนี่บรรยากาศ มีการนั่งเรือเหรอครับนั่งเรือชม รอบสองฝั่งแม่น้ำซองนะครับ มีบริการ เรือครับ นี่ ตรงทางไปเป็นโรงแรมอมรีครับนี่เห็นอยู่ในภาพนี้นะครับ
ยำทะเลรวม เอาสำนีก่อนจ้ะ กินเบียร์ กินเบียร์ เท่านี้
น้ำแข็งเอาไหม
เอาเอา นี่ครับมาซื้อโรตี ยำแลง กินแทนข้าวแลง
กินให้อ้วนตายเลย
<laughs> โรตีเท่าใด สิบเจ็ดพัน
อืม
อืมโรตีสิบเจ็ดพัน
เอารสนี้ เอากล้วยนิวเทลล่า
เออ
กินโรตีแล้วก็นอนนะครับ เพราะว่ามื้ออื่นเราสิไปขึ้นผาหนามไซกันครับผม
แล้วถ้าถ้าซิมมึงครับเป็นจั่งใดเดี๋ยวเราสิไปกินอยู่ ห้องพักเนาะอ่าโอเคครับผม